อ่าขอบคุณที่แบบสนใจในธุรกิจเพลงว่าพี่รู้สึกว่าไม่ว่าเราจะทำงานอยู่ในค่ายเพลงที่ไหนหรือไม่ได้ทำงานในค่ายเพลงก็ตามแต่ถ้ามันเกี่ยวข้องอยู่ในธุรกิจอะเราอยากให้มี เอ แอนด์ อาร์ เข้าไปอยู่ในระบบเยอะๆให้มากกว่านี้เพราะเราว่าถ้ามี เอ แอนด์ อาร์ ที่เป็นบุคลากรที่มันทำงานเกี่ยวข้องกับศิลปินโดยตรงแบบนี้เยอะๆอะ เมื่อ พอมีเยอะมากพอมันทำให้แต่ละธุรกิจมันดำเนินไปได้ด้วยดีเราจะมีศิลปินที่ดีเห็นไหมครับเมื่อธุรกิจมันดีหลายๆที่รวมกันอ่ะ พี่ว่าภาพรวมของอุตสาหกรรมมันจะดี หัวใจสำคัญของวิชานี้ก็คือแบบ อกไก่ต้องมีคนหมักอกหักต้องมีคนใหม่ ครับ
ครับ
ไม่รับมุกเลยเหรอ <laughs> ไม่
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ SUMEB PODCAST เด็กเด็ด ชีวิตเม้บนะฮะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการบริหารศิลปินและการจัดการในอุตสาหกรรมดนตรี ซึ่งเป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากครับ เราไปทำความรู้จักกับอาจารย์กันเลยดีกว่านะครับผม สวัสดีครับอาจารย์ ก่อนอื่นอยากให้อาจารย์
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองสักนิดนึงครับ
สวัสดีครับพี่บอลนะครับต่อพงษ์จันทบุปผาครับเป็นอาจารย์ พิเศษสอนวิชา Artist Management ครับ
อืม โอ้โห ต้อง บอกว่า กว่าจะได้กว่าจะได้คิวมายากเหมือนกัน
ครับขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้รอครับ
<laughs> โอ้ไม่เป็น
และอาจารย์สอนวิ อาจารย์สอนวิชาอะไรครับ
อาจารย์สอนเอ่อวิชา Artist Management ครับ
ครับอ๋อ
อ่า
นี่อาจารย์อะไรอาจารย์อูเหรอครับ
โอ้โอ้โอ้ไม่ใช่ครับผมผมเป็นพิธีกรฮะอาจารย์
สวัสดีครับ
<laughs> ฮะ
โอเคครับอาจารย์
โอ้ ก็เอ่อทราบมาว่าอาจารย์เป็นทั้งนักดนตรีแล้วก็ผู้ก่อตั้งผู้ร่วมก่อตั้งวงสครับใช่ไหมฮะอาจารย์และยังเป็นผู้บริหารค่ายเพลง What the Duck อยากให้อาจารย์ช่วยเล่าตรงนี้ให้ฟังนิดนึงฮะ
หมายถึงประวัตินะครับ
ใช่ครับอาจารย์
อ๋อก็เอ่อ สำหรับฝั่งของวงดนตรีก็ เป็นแบบเพื่อนกันสมัยเรียนมหาวิทยาลัยที่ศิลปากรแล้วก็ชอบทำเพลงเล่นๆเก็บไว้อะครับแล้วพอจบแล้วมันก็ เหมือน จับพลัดจับผลูพี่ก็ได้เข้ามาฝึกงานที่แกรมมี่ก่อนตอนนั้น แล้วก็ แบบมีโอกาสได้ทำวงกับเพื่อนๆมาก่อนก่อนจะเป็นวงนี้อะครับแต่ว่าพอวงนั้นไม่ได้ทำต่อก็ ชวนเมื่อยเข้ามาทำนู่นทำนี่เล่นกันต่อไปไปมามันก็เลยแบบกลายเป็นวงแบบสครับขึ้นมา ตอนนี้ก็ น่าจะ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าปีละ แล้วก็มีอัลบั้มมาประมาณ เท่าไหร่วะแปดชุด และส่วนงานประจำก็ ตอนที่บอกแหล้วครับที่ว่าที่เข้าไปแกรมมี่อะไรเงี้ยนอกจากไปแบบเป็นศิลปินฝึกหัดแล้วด้วยก็เหมือนแบบ เราก็เหมือนชอบไปแบบนั่งดูไปดูพี่ๆเขาทำงานไปแบบ ขอเขาทำนู่นทำนี่ไปช่วยงานเขาอะไรเงี้ยไปเอามาก็เลยแบบ ได้งานไปด้วยเลยซึ่งพอมาทำสครับก็เลย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเลยแบบ ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้อยากทิ้งงานประจำอ่ะเพราะเหมือนเป็นงานที่รู้สึกว่าเออมันเป็นงานที่ท้าทายแล้วก็สนุกแล้วมันก็เหมือนแบบ ตอนที่เล่นดนตรีตอนนั้นมันยังไม่ได้แบบคิดว่าจะจริงจังหรืออะไรขนาดนี้แล้วก็เลยแบบไม่ได้ทิ้งงานประจำ ทำไปทำมาก็เลยกลายเป็นว่าเออแบบแล้วก็ไม่ได้คิดว่าเล่นดนตรีจะนานขนาดนี้ด้วย ทำไปทำมาก็เลยกลายเป็นว่าแบบอ้าวดนตรีก็ยังต้องเล่นอยู่แล้วแบบงานประจำมันทำมาเรื่อยๆครับมันก็เก็บประสบการณ์มาทำไปทำมาแล้วเหมือนแบบ เมื่อประมาณสิบปีที่แล้วก็มีจังหวะที่มันดูแบบ เพื่อนชวนเพื่อนหุ้นที่เป็นหุ้นส่วนก็ชวนว่าเออแบบถึงเวลาที่ น่าจะ ทำอะไรเป็นของตัวเองอะไรเงี้ย ก็เลยชวนกันทำวรดักขึ้นมา มันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็คือเริ่มจากงานที่เรา บังเอิญได้เข้ามาอยู่ตรงนี้ทั้งทั้งดนตรีทั้ง งานประจำที่ดูเรื่องแบบ artist management เนี่ย แล้วมันก็เหมือน เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเรื่อยๆแล้วมันก็เหมือนทั้งดนตรีและ งานประจำมันก็คือ เติบโตขึ้นตามประสบการณ์ นั่นแหละแล้วก็เลยกลายเป็นแบบ ได้ทำเป็นของตัวเองด้วยประมาณนี้ฮะ
อืม ซึ่ง What the Duck เนี่ยก็มีศิลปินหลายคนเลยใช่ไหมฮะอาจารย์
ใช่ครับมีอยู่สองสามคนครับ ครับจาน
ฮะแล้วก็
ไม่แก้ไม่แก้มุกหน่อยเหรอแบบสองสามคนอะไรเงี้ยไม่ไม่แก้มุกหน่อยเหรอ
อ่าอ่าอ่าศิ
มี
ศิลปิน What the Duck เนี่ยมีมีหลายคนเลยใช่ไหมฮะอาจารย์
มีหลายคนครับพอแล้วไม่ละไปต่อ
อ่า โอเค ขอโทษนะขอโทษ
อาจารย์ไม่รับมุกเลยอ่ะอาจารย์ไม่รับมุกอ่ะเสียใจอะ
อ่า
ครับครับไปต่อครับ จารย์อูใช่ไหมครับที่จารย์อู
ครับชื่อจันจันอู่ครับอาจารย์ใช่ครับ
ครับโอเคจารย์อูจารย์อูสอนอะไรนะครับ
อ่าจันอู่สอนน่าจะ Artist Management ฮะ
อ้าวนี่มัน ทับที่กันนี่
โอ้โห ต้อง
ขอโทษครับจารย์อูไปต่อครับจารย์อูครับ
ไม่ครับผมผมผมต้องฝากฝากเนื้อฝากตัวด้วยฮะ
จารย์อูไม่รับมุกอย่างเงี้ยอะไปต่อ
ก็ วิชาที่อาจารย์สอนในเอกธุรกิจดนตรีและบันเทิงของคณะดุริยางคศาสตร์เนี่ยฮะมหาวิทยาลัยศิลปากรครับเป็นวิชาเกี่ยวกับอะไรครับอาจารย์แล้ววิชานี้เนี่ยได้เรียนในชั้นปีไหนบ้างฮะ
วิชาที่สอนชื่อวิชา Artist Management ครับก็เป็นวิชาที่ตรงกับ ตำแหน่งแล้วก็อาชีพที่ทำอยู่ แล้วก็ มันก็เกี่ยวข้องกับการจัดการศิลปินมันก็ตามชื่อเลยครับหลักการของการจัดการศิลปินว่าเราต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำงานกับเขายังไงบ้างมีหน้าที่หลักๆแบบอย่างไรแล้วก็แต่ละขั้นตอนแต่ละ stage ของการทำงานมันต้องมีหลักในการทำอย่างไรบ้างก็มีสูตรมีหลัก formula ของมันมี อะไรอย่างเงี้ยมีเรื่องถึงแบบ คุณสมบัติเรื่องของ manner เรื่องของแบบ จริยธรรมหรือจริงๆต้องมีความรู้ไปถึงแบบอุตสาหกรรมเป็นอย่างไร มีความรู้เรื่องกฎหมายไหมต้องดูเรื่องสัญญาต้องดูเรื่องแบบการเข้าไปใช้การเข้าไปเกี่ยวข้องกับชีวิตของศิลปินทั้งหมดอะครับเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่มันไม่เหมือนแบบ ไม่เหมือนครีเอทีฟไม่เหมือน marketing ไม่เหมือนเซลล์อะไรอื่นๆในธุรกิจเพลงนึกออกไหมครับเป็นส่วนที่มันเกี่ยวข้องกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นตำแหน่งแรกๆที่เหมือนเราจะได้เจอกับศิลปินก่อนเป็นเป็น unit แรกๆของค่ายเพลงอ่ะที่ต้องเข้าไปทำความรู้จักไปคุยกับเขาก่อนเพราะว่าเราต้องไปคัดสรรไปหาเขามา แบบศิลปินที่เราสนใจอยากจะทำงาน กับเขาเราก็ต้องไปพูดคุยซึ่งมันใช้เรื่องของแบบธุรกิจเรื่องของอะไรที่มันเป็นแบบ การค้าการขายโดยตรงเลยไม่ได้อะนะครับก็เป็นเหมือนแบบเป็นวิชาที่มันเกี่ยวข้องกับ human skill นิดหนึ่ง มีความแบบเข้าใจ ศิลปิน และแบบความคิดสร้างสรรค์ของเขาอะไรเงี้ย
อืม เรียนในชั้นปีที่
สอนอะสอนสอนปีสามครับใช่ปีสามเทอมปลาย
ปีสามใช่ไหมฮะ
พี่ว่างแค่นั้น ขอโทษขอโทษขอโทษ
<laughs> อ่าแล้วอาจารย์ช่วยเล่านิดนึงได้ไหมฮะว่าใน ในรายวิชาเนี้เราจะได้เจอกับเนื้อหาอะไรบ้างฮะ
อืม หลักๆเนื้อหาที่จะได้เจอใช่ไหมครับก็จะม
ครับ
ี เอ่อเอาคร่าวๆใช่ไหมก็จะมีคอร์ส
ใช่
outline ก่อนแบบประวัติความเป็นมาของอุตสาหกรรมดนตรีในประเทศไทยในแต่ละช่วงยุคแต่ละช่วงพ่อแม่คุณปู่คุณย่าคุณลุงพี่เราเติบโตมาในแต่ละยุคมันผ่าน การเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างมีศิลปินมีอะไรเกิดเขาเรียกว่าอะไรเกิด revolution ต่างๆในยุคสมัยอย่างไรบ้างอะไรเงี้ยความหมายของ เอ แอนด์ อาร์ อะไรอย่างนี้ แล้วก็หลักสำคัญของการเป็นผู้จัดการศิลปินหรือว่าค่ายเพลงมันยังจำเป็นอยู่ไหมอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีเรื่องของแบบการปรับตัวให้เข้ากับ เขาเรียกว่าอะไรยุคสมัยที่เทคโนโลยีมัน เติบโตเต็มที่มีอินเทอร์เน็ตมี ChatGPT อะไรต่างๆเราจะปรับตัว อ่าในฐานะการเป็นผู้จัดการศิลปินอย่างไรมี formula คำที่บอกปกติอย่าง marketing เขาก็จะมี formula ของเขาใช่ไหม โฟร์ พี โฟร์ ซี อะไรเงี้ย Marketing Canvas อะไรเงี้ย ของ เอ แอนด์ อาร์ ก็จะมี formula มีสูตรที่ใช้ในการทำงานกับการจัดการศิลปินเหมือนกัน แล้วก็มีการแบบ หลักการไปค้นหาศิลปินทำอย่างไร แก่ career planning การจัดการหรือแบบหาอาชีพให้เขา อ่าเคสพวกแบบ solution แบบว่าถ้าเจอเคสต่างๆในการทำงานกับศิลปินเราควรจะแก้ปัญหาแบบไหนมีต้องเรียนเรื่องข้อสัญญาด้วยว่าการอ่านสัญญาเป็นมันเป็นยังไงที่ทำให้เราเข้าใจหมายถึงว่าไม่ต้องเป็น pro หรือไม่ต้องเป็น expert ก็ได้แต่ว่าเราต้องเข้าใจสัญญาแล้วใช้คุยกับศิลปินได้อะไรเงี้ย ส่วนพวก financial หรือลิขสิทธิ์จริงๆอาจจะพูดเรื่องเล็กๆน้อยๆเสริมแต่ว่าจริงๆแล้วมันน่าจะมีวิชาแยกที่ต้องเรียนเรื่องลิขสิทธิ์ หรือเรื่องแบบธุรกิจเรื่องอะไรตัวเลขอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็เป็นแบบ เรื่องของแบบ ความเป็นไปหรือสถานการณ์ของแบบธุรกิจโลกอุตสาหกรรมโลกอะไรอย่างเงี้ย ประมาณแบบ มีคลาสประมาณแบบคลาสที่เป็น วิชาการประมาณสิบสิบเอ็ด คลาสอะไรเงี้ยแล้วที่เหลือก็จะเป็นเหมือน พี่ก็จะพยายามให้ quiz ให้กันบ้านหรือสถานการณ์จำลองที่มันแบบ สถานการณ์จำลองที่มันแบบเขาเรียกว่าอะไรจำลองเหมือนว่าเราได้เป็นผู้จัดการเริ่มต้นอ่ะเออพยายามพยายามจะ สร้างกิจกรรมหรือสร้าง quiz ที่มันทำให้เราได้ทดลองทำงานในฐานะผู้จัดการศิลปินจริงๆเพราะว่าท้ายที่สุดวิชานี้มันวัดผลในห้องเรียนเลยมันอาจจะไม่ได้แบบ เป๊ะได้ขนาดนั้นนึกออกไหมมันมันเป็นเรื่องของการออกไปใช้ประสบการณ์จริงไปทำงานจริงๆข้างนอกมันถึงจะแบบถึงจะรู้จริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามจะมุ่งเน้นให้เด็กแบบ เข้าใจหลักการมากกว่าที่จะมาต้องท่องจำเพราะถึงเวลาจริงๆเราไปคุยกับคนคุยกับมนุษย์หรือคุยกับศิลปินจริงๆแล้วมันกางตำราไม่ได้อะมันต้องแบบเข้าใจหลักการและวิธีการอะไรเงี้ย ก็เหมือนก็เลยจะเป็นการแชร์เรื่องประสบการณ์ ให้ฟังว่าแต่ละเรื่องแต่ละเคสแบบแต่ละมือแต่ละ day มันเจออะไรมาบ้าง ก็ แต่แต่แหละแชร์กันไปแล้วก็ถามตอบบางคนก็สนใจไปเจอเคสนั้นนู่นนี่มาก็คุยกันในห้องอะไรเงี้ย ไม่ค่อยได้สาระหรอกครับเพื่อนๆมาคุยเล่นกันมากกว่ากินขนมโมโม พูดทำไมตั้งยาวขอโทษฮะอาจารย์หนูต่อครับ
เอ่อ จริงๆก็เป็นรายวิชาที่อีกรายวิชาหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่า ต้องบอกก่อนว่าเมปเรามีหลากหลายรายวิชาที่น่าสนใจอยู่แล้วแล้วก็ นี่เป็นอีกหนึ่งรายวิชาที่โห เขาเรียกว่า
เรียนอะไรมาแล้วบ้างปีหนึ่งนี่เรียนอะไรมาฮะ
โหปีหนึ่งนี่เรียนเอ่อ
พวกพื้นฐานเหรอ
ใช่ครับพวกพื้นฐานเลยฮะอาจารย์ยังยังไม่ได้ลงลึกอะไรมากเลยฮะ
อืม
ใช่ครับ อ่ะต่อนะฮะอาจารย์
ยังไงต่อ
ในมุมมองของอาจารย์นะฮะนักศึกษาที่เรียนวิชานี้ จะมีความได้เปรียบในการทำงานในอุตสาหกรรมดนตรีและบันเทิงยังอย่างไรบ้างฮะอาจารย์
ขอคำถามอีกทีนะฮะขอโทษที
ในมุมมองของอาจารย์ฮะนักศึกษาที่
ขอ อืม
เรียนวิชานี้จะมีความได้เปรียบในการทำงานในอุตสาหกรรมดนตรีและบันเทิงอย่างไรบ้างครับ
อ๋อ โอเค ก็ จริงๆแล้วต้องบอกว่าที่เลือกเข้ามาสอนนะจริงๆแบบไม่ได้เป็นคนแบบสอนเก่งหรือไม่มั่นใจตัวเองเท่าไหร่นะครับในการมาสอนอะไรเงี้ยแต่ว่าก็สอนมาประมาณน่าจะเจ็ดแปดรุ่นแล้วมั้งครับส่วนตัวพอรู้สึกว่าจริงๆอาชีพเนี้ยอาชีพเอ อาร์วิชา Artist Management เนี่ยมันว่าด้วยเรื่องถ้าตำแหน่งในในอุตสาหกรรมในธุรกิจเขาจะเรียกว่า เอ แอนด์ อาร์ คือ Artist and Repertoire แบบศิลปินและการจัดการทรัพย์สินหรือ อะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับตัวเขาอะไรเงี้ย นั่นแหละ ซึ่งจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นอาชีพที่เป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างขาดแคลนอย่างพี่เนี่ยก็โตมาจากการที่บังเอิญจะพลัดจับผลูเข้าไปได้ทำงานในนั้นนึกออกใช่ไหมครับ แล้วก็ไต่เต้าจาก step เล็กๆอ่ะงานเล็กงานน้อย test เสียง demo นู่นนี่แล้วมันค่อยๆพัฒนาการเรียนรู้หรือตามเคสตามประสบการณ์ที่ได้เจอมาจนแบบเออเราเริ่มแบบมีประสบการณ์แต่ว่า จริงๆทุกวันนี้ถ้าเราอยากจะหาบุคลากรด้านนี้สักคนหนึ่งมันไม่ได้มีหลักสูตรหรือวิธี วิชาที่มันแบบสอนให้เรารู้หรือจัดการเรื่องนี้ได้ มันมีแต่คนที่แบบแต่ละที่มันก็จะมี มีหลักที่มันไม่ได้เหมือนกันอ่ะเออแบบแต่ละคนก็จะตามประสบการณ์ตามรุ่นพี่หรือคนที่โตอยู่ในองค์กรนั้นๆแล้วก็แบบถ่ายทอดต่อๆกันมา คนที่เข้ามาทำงานก็อาจจะมาจากนิเทศบ้างอาจจะมาจากแบบ วารสารหรือมาจากแบบ marketing อะไรอย่างนี้ก็มีนะแต่ว่ามี sense ของ การพูดคุยทำงานกับคนได้อะไรเงี้ย มันเหมือนเท่ากับว่ามันเป็นหลักสูตรจริงๆบุคลากรด้าน เอ แอนด์ อาร์ เป็นบุคลากรที่สำคัญมากๆในค่ายเพลงเป็น key man หลักๆที่ เป็นบุคคลสำคัญในธุรกิจเพลงเนี่ยออกมาเป็นคอแบบเป็น core person ชนิดหนึ่งอะ แต่ปัจจุบันบ้านเราถือว่าขาดแคลนเรามีโปรดิวเซอร์เยอะมีนักดนตรีเยอะมี sound engineer เยอะมีศิลปินเยอะแต่เราไม่ค่อยมี เอ แอนด์ อาร์ เราไม่นับว่าเป็นคนที่เป็น เอ อาร์ นะ Artist Relation เป็น Escort ที่ไปรับศิลปินที่บ้านพาไปบินนั่งรถตู้ไปเล่นไป check in โรงแรมไป sound check อะไรเงี้ยอันนั้นไม่ใช่อันนั้นเราเรียกว่าเป็นคนดูแลศิลปินแต่ เอ แอนด์ อาร์ มันทำงานระดับ Planner คือคัดสรรได้มองหาศิลปินที่มีโอกาสเติบโตพัฒนาเขาได้เป็นคนกลางในการทำงานกับเขาได้เนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่มีนึกออกใช่ไหมครับ ก็เลยแบบเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในสถาบันการศึกษาเพื่อที่รู้สึกว่าอย่างน้อยถ้าเราได้ปูพื้นฐานวิชานี้ ในระดับอุดมศึกษาแล้ว เกิดมีลูกศิษย์หรือนักเรียนที่แบบสนใจแล้วจบไปเขาสนใจอยากจะทำงานในค่ายเพลงเขาสามารถเดินไปสมัครงานตามค่ายเพลงได้เลยอ่ะ พี่เชื่อว่าค่ายเพลงยังต้องการตำแหน่งนี้อีกเยอะมากเพราะว่า อืม พอ พอเพื่อนๆค่ายอื่นๆรู้ว่าพี่สอนวิชาเนี้ยเขาก็จะฝากถามทุกเทอมอะว่าถ้าเจอแบบลูกศิษย์หรือเจอคนที่ดูมีแววน่าสนใจให้บอกด้วยอะไรเงี้ยเป็นตำแหน่งที่ถือว่าแบบค่อนข้างขาดแคลนนะ อันนี้ก็จะแบบแต่ว่าอย่างที่บอกบางที อ่าคนที่จบใหม่ก็ถ้าประถ้าจะมีมีมี ปัญหาอะไรบ้างพี่ว่าน่าจะเป็นปัญหาเรื่องของประสบการณ์ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วแนะนำว่านอกจาก การเรียนการสอนใน ในห้องเรียนแล้วเงี้ยช่วงที่ฝึกงานอยากให้เน้นไปฝึกงานโดยเฉพาะถ้าเป็นค่ายเพลงด้วยก็จะดี เพราะว่ามันได้ทำงานกับเคสจริงๆอะไรเงี้ยครับ แล้วส่วนใหญ่คนที่มี sense หน่อยหรือชอบทำงานในด้านนี้หน่อยส่วนใหญ่มักจะได้งานกันเกือบทุกคนนะ ประมาณนี้
ฮะ แล้วสำหรับคนที่อยากทำงานเบื้องหลังด้านการจัดการศิลปินหรือ Artist Management เนี่ยฮะควรเริ่มต้นอย่างไรดีครับอาจารย์
ถ้าสนใจเรื่องนี้เหรอ
ครับ
เข้าอินเทอร์เน็ตหาวงดนตรีที่ชอบ แล้วก็เข้าไปสอดส่องดูว่าตอนนี้แบบมีวงดนตรีอะไรใหม่ๆน่าสนใจ ที่ไหนเขามีงานที่วงดนตรีหน้าใหม่เขาเข้าไป แบบ เป็นชุมชนน่ะนึกออกไหม มีฟังใจมี Cat Radio มีบลูปรินท์มีลีโดมีอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็น กิจกรรมหรือสังคมที่เขาไป ไปจอยไปเจอกันอะไรเงี้ยไปแลกเปลี่ยนกันแค่เอาตัวเข้าไปคลุกคลีก่อนก็ได้แล้วก็ควรจะเป็นคนชอบฟังเพลงหน่อย แล้วก็ท้ายสุดถ้าเป็นคน พูดเจรจาเป็นมี human skill ก็จะเป็นเรื่องดีเพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นเรื่องของการพูดจาการพูดคุยกันซะเยอะไม่ว่าจะเป็นแบบ การพูดแบบ convince เจรจาประนีประนอมโน้มน้าวใดๆก็แล้วแต่อะไรเงี้ยครับ ใช่แต่ไม่ได้หมายความว่า introvert จะทำไม่ได้นะก็ทำได้เหมือนกัน
แล้ว เอ่ออาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับน้องๆนักเรียนและคนรุ่นใหม่ในปัจจุบันนี้ที่กำลังสนใจในด้านนี้ครับอาจารย์
สนใจตำแหน่งนี้เหรอ
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นด้านรายวิชาก็ดีแล้วก็ตำแหน่ง ด้านนี้ก็ดีฮะ
หมายถึงว่า หมายถึงว่าคำถามถามว่ายังไงนะถ้ายังไงนะ
เอ่อ ถ้าคนรุ่นใหม่ที่กำลังสนใจด้านเนี้ยฮะอาจารย์
สนใจอ๋อหมายถึงว่าไม่ใช่นักศึกษาเป็นแบบ
ใช่ฮะ
บุคคลทั่วไปข้างนอกใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
ก็จริงๆ อ่า คนทั่วไปสนใจมันก็จะมองได้สองแบบหมายความว่าเด็กน้องๆมัธยมที่ยังไม่ได้เข้ามาเรียนใช่ไหม กับอีกแบบหนึ่งคือบุคคลทั่วไปที่ไม่ได้เรียนอยู่ในสถาบันแต่อยากทำด้านนี้ใช่ไหมอ๋อโอเค อ่าอันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเพราะเคยคิดเหมือนกันว่าบางครั้งมันไม่ใช่ทุกคนที่จะมีโอกาสเข้ามาอยู่ใน สถาบันที่มีการสอนด้านนี้โดยตรงนึกออกใช่ไหมครับ จริงๆก็ถ้าถาม ก็อาจจะอย่างที่บอกมีพื้นฐานแบบ ถ้าถามวิชาไหนที่มันดูใกล้เคียงสุดพี่ว่าพื้นฐานทางนิเทศศาสตร์ก็ดูน่าสนใจเพราะนิเทศศาสตร์มันเข้าใจเรื่องของศิลปะเรื่องของสื่อสารมวลชนนึกออกไหมครับ ได้ทำงานเกี่ยวข้องกับกับคนเยอะได้ทำแบบ กิจกรรมหรืองานกลุ่มหรืองานอะไรที่มันเป็นงานเรื่องของความคิดสร้างสรรค์เรื่องของมวลชนเยอะอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ อาจจะต้องหาค่ายเพลงหรือหาวงดนตรีหรือหาหน่วยงานที่มันเกี่ยวข้องกับธุรกิจเพลงเข้าไปฝึกงานแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ไปเรื่อยๆก่อน รอให้เขาแบบมองเห็นแบบเซนส์หรืออะไรบางอย่างแล้วเราค่อยแบบค่อยๆขยับตัวเองไปเรื่อยๆแต่พี่ว่ามันต้องใช้เวลาคือคนจะทำ เอ แอนด์ อาร์ แล้วได้เป็นอาชีพ เอ แอนด์ อาร์ จริงๆมันต้องค่อนข้าง มีน้ำอดน้ำทนนิดนึงอะ นึกออกไหมเออ ต้องใช้เวลาพอสมควรต่อให้จบโดยตรงพี่ว่า ก็จริงๆหลายครั้งตอนทุกวันนี้ก็มีลูกศิษย์ทำงานอยู่ด้วยกันนะ แล้วก็เคยมีลูกศิษย์ที่ทำงานอยู่ด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย หลักๆมันก็จะเป็นเรื่องของ การทำงานในองค์กรแหละความคาดหวังแล้วก็ประสบการณ์ในการทำงานกับศิลปินเพราะว่ามัน การทำงานกับศิลปินหนึ่งคนทำด้วยแบบแผนหรือฟอร์มนี้มันไม่ได้สามารถเอาไปใช้กับอีกศิลปินหนึ่งได้อะ เราต้องคิดใหม่ทุกครั้งนึกออกใช่ไหมมันไม่ได้มี pattern ที่ผมว่าเฮ้ยทำอันนี้สำเร็จแล้วเอาไปใช้กับคนหนึ่งจะสำเร็จได้เหมือนกันไม่งั้นทุกคนแบบรวยหมดแล้ว คือเปลี่ยนศิลปินมันต้องเปลี่ยนวิธีการทำงานใหม่ทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยใช่ พี่ได้จะเน้นเรื่องแบบความรู้พื้นฐานในช่วงที่เรายังไม่เคยทำเรื่องนี้กับเมื่อมีโอกาสในการทำแล้วพี่ว่าประสบการณ์หรือการเจอเคสในการทำงานบ่อยๆเป็นเรื่องที่แบบสำคัญมากๆเลยถึงบอกว่าถ้าใครสนใจอยากให้เริ่มต้นเร็วอะ เพราะคุณอาจจะต้องใช้เวลาอีกสามปีห้าปี ในการที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์กว่าคุณจะเริ่มทำงานได้พี่มีลูกน้องแบบขนาดจบมาโดยตรงอะไรเงี้ยก็แบบ ปีแรกก็เป๋อะกว่าจะแบบ ปรับตัวได้อะไรเงี้ยคนปรับตัวได้ก็อ่ะค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆเก่งดีขึ้นเรื่อยๆคนปรับตัวไม่ได้แล้วแบบ ก็จากไปก็มีอะไรเงี้ยเป็นปกติเป็นเรื่องธรรมดา
ฮะ
นะครับ
อาจารย์ช่วยแนะนำให้กับพวกเราที่กำลังเรียน ในปีหนึ่งและพี่ๆปีสองหน่อยได้ไหมฮะว่าเราควรจะเตรียมพร้อมอย่างไรหรือมุ่งเน้นในรายวิชาไหนเป็นพิเศษฮะเพื่อเตรียมไปเรียนในวิชานี้ฮะอาจารย์
อืม จริงๆแล้วสำหรับพี่อะครับจริงๆมันสำคัญทุกวิชาเลยนะพูดแล้วก็ดูเป็นตัวอย่างที่ ไม่ได้ดีเลยเพราะตัวเองก็ไม่ได้ขยันเรียนเท่าไหร่ตอนเรียนจริงๆมันสำคัญหมดแหละครับทุกวิชามันเกี่ยวเนื่องกันแต่จะบอกว่า ไม่ได้เตรียมตัวมาเลยแต่ชอบวิชานี้ก็ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าวิชานี้มันก็ไม่ได้ relate หรือเกี่ยวข้องกับแบบวิชาไหนโดยตรงซะทีเดียวนักแต่ถ้าจะมีเกี่ยวข้องบ้างก็อาจจะแบบวิชาที่เป็นเรื่องของออนไลน์อ่ะที่เกี่ยวกับเรื่องแบบ content เรื่องของโลกดิจิตอลต่างๆวิชาที่เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายลิขสิทธิ์อันนี้สำคัญมากคือต่อให้เรียนหรือไม่เรียนวิชาพี่พี่ว่าปัจจุบันกฎหมายลิขสิทธิ์มีความ มีความสำคัญมาแบบ มากๆอะไรเงี้ยเออที่มันเกี่ยวข้องกับการจัดการศิลปินเพราะเมื่อคุณสนใจศิลปินคุณก็ต้องเอาเรื่องลิขสิทธิ์เรื่องกฎหมายเรื่องสัญญาไปคุยกับเขาอยู่ดีเนี่ยใช่ไหมครับที่เหลือก็เป็นเรื่องการตลาดพื้นฐานเชิงการจัดการเชิงแบบอาจจะมีพื้นฐาน marketing ที่ดีมันก็ช่วยมันมีหลักการคิดบางอย่างคล้ายๆกัน marketing มันเป็นการส่งเสริมการตลาดเพื่อให้สินค้าหรือ Product ของเรามันไปบรรลุเป้าหมายใช่ไหม จริงๆ ถ้ามองกันลีนๆตรงๆเลยศิลปินของเรามันก็เป็น Product ชนิดหนึ่งแต่ Product ของเรามันเป็น Product ที่เป็นมนุษย์อะมีชีวิตจิตใจ ไม่ได้สามารถสั่งซ้ายหันขวาหันเปลี่ยนแพ็กเกจทำแคมเปญใหม่อะไรเงี้ยได้แล้วแบบยอดขายจะเพิ่มขึ้นได้เลยทันทีนึกออกไหม เออก็ พื้นฐานของหลักการตลาดเรื่องของแบบกฎหมายลิขสิทธิ์เรื่องของ Online content ก็อาจจะเป็นเรื่องที่มันเกี่ยวข้องแล้วมันแบบต่อเนื่องกันได้เมื่อเราแบบ จะจะได้เรียนวิชานี้ต่ออะไรเงี้ย
อืมอืม
ตั้งใจเรียนหรือเปล่าเราอ่ะ
ตั้งโอ้ตั้งใจเรียนฮะโอ้โห แหม
ตั้งใจให้เหมือนไว้หนวดไว้
ตั้งตั้งใจฮะตั้งใจฮะ
ตั้งใจตั้งใจให้เหมือนไว้หนวดไว้เครานะอาจารย์
ครับ
เก็บกดใช่ไหมเนี่ย
ไม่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 ผมผมไม่เก็บกดฮะ
แบบจบปุ๊บไว้เลยใช่ไหมยังไม่เคยตัดเลยใช่ไหม
ใช่ฮะจบปุ๊บไว้เลยไม่ไม่เคยตัด
นั่นแหละเรียกเก็บกด
โอเคฮะ สุดท้ายนี้ฮะอยากให้อาจารย์ฝากข้อคิดกับพวกเรานักศึกษาเมฟนะฮะรวมถึงน้องๆที่อยากจะเข้ามา ศึกษาในเอกธุรกิจดนตรีและบันเทิงหน่อยครับอาจารย์
ก็หลักสำคัญก็คือ หัวใจสำคัญของวิชานี้ก็คือแบบ อกไก่ต้องมีคนหมักอกหักต้องมีคนใหม่ ครับ
ครับ
ไม่รับมุกเลยเหรอ <laughs> ไม่ เนี่ยเราไม่สนุกอะเราไม่ enjoy อะเราแบบ เล่นมุกไปเราแบบครับอะครับเป็นเหมือนแบบอ๋อ สุดยอดเลยครับอาจารย์อย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> จริงๆไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวแบบว่า
ไม่ได้เลยอะ
ตัวตัวแบบรับมุกฮะตัวเป็นตัวโดนมากกว่า
ไม่ใช่คนโบ๊ะบะ
ใช่ใช่
โอเค ได้ครับก็อย่างที่บอกจริงๆแล้วต้องบอกว่าอุตสาหกรรมดนตรีในปัจจุบันมันเขาเรียกว่าอะไร เข้ามาถึงยุคแบบ จริงๆที่ ที่พี่สอนอยู่มันจะมีสี่ยุคนะครับมันจะเป็นยุคแบบ ยุคต่างๆนานามาตอนนี้แบบยุคที่ห้าพี่เรียกมันว่าเป็นยุคแบบ fully digital แล้วอะทุกอย่างอยู่บนโลกดิจิตอลโลกออนไลน์เต็มที่ไม่ว่าจะทั้งการฟังเพลงการ พูดคุยปฏิสัมพันธ์กับศิลปินการใช้เครื่องมือต่างๆในการทำงานในการสื่อสารแบบทุกอย่างมันอยู่ในแบบคอนเทนต์เต็มรูปแบบมากๆแล้วมันก็ เอ่อ มันทะมันทันสมัยมันสะดวกขึ้นแต่มันก็มี challenge ต่างๆมากมายเกิดขึ้นบนอุตสาหกรรมเพลงในฐานะที่เราเป็น คนที่เกี่ยวข้องในธุรกิจเพลงหรือเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศิลปินนึกออกไหมครับก็ เอ่อ พี่ว่าธุรกิจเพลงในบ้านเรามันทั้งสนุกแท้ก็ท้าทายในเวลาเดียวกันรวมถึงมีเรื่องต่างๆที่มันยังเป็น เป็นอะไรอะเป็น issue หรือเป็นประเด็นที่มันยังต้องพูดคุยถกเถียงหรือต้องช่วยกันพัฒนากันต่อไปอีกเยอะมากอะไรเงี้ยดังนั้นเราคิดว่าสำหรับ น้องๆลูกศิษย์ว่าที่ลูกศิษย์ที่แบบกำลังเรียนอยู่ในสาขาวิชานี้ก็แบบ ก็ อ่าขอบคุณที่แบบสนใจในธุรกิจเพลงว่าพี่รู้สึกว่าไม่ว่าเราจะทำงานอยู่ในค่ายเพลงที่ไหนหรือไม่ได้ทำงานในค่ายเพลงก็ตามแต่ถ้ามันเกี่ยวข้องอยู่ในธุรกิจอะเราอยากให้มี เอ แอนด์ อาร์ เข้าไปอยู่ในระบบเยอะๆให้มากกว่านี้เพราะเราว่าถ้ามี เอ แอนด์ อาร์ ที่เป็นบุคลากรที่มันทำงานเกี่ยวข้องกับศิลปินโดยตรงแบบนี้เยอะๆอะ เมื่อ พอมีเยอะมากพอมันทำให้แต่ละธุรกิจมันดำเนินไปได้ด้วยดีเราจะมีศิลปินที่ดีเห็นไหมครับเมื่อธุรกิจมันดีหลายๆที่รวมกันอ่ะ พี่ว่าภาพรวมของอุตสาหกรรมมันจะดีแล้วมันก็จะช่วยพัฒนาหรือขับเคลื่อนอุตสาหกรรมธุรกิจเพลงโดยรวมของบ้านเราให้มันเติบโตยิ่งขึ้นโดยเฉพาะปัจจุบันพี่เชื่อว่า ดนตรีไทย ในหลายๆซีนมันเริ่มเป็นที่สนใจหรือได้รับการยอมรับจาก อ่ะยังไม่ต้องระดับโลกก็ได้ในระดับเพื่อนบ้านใน Southeast Asia หรือแบบไต้หวันหรือฮ่องกงอะไรแบบเนี้ยเริ่มมีคนให้ความสนใจกับ ศิลปินไทยมากขึ้นโดยที่ หลายคนไม่ได้ทำเพลงสากลด้วยแต่มันมีไวบ์ของ บรรยากาศของเพลงไทยของศิลปินไทยรวมถึงหลายๆคนที่เขาชอบแบบความเป็นไทยอ่ะหมายถึงว่าชอบมาเที่ยวไทยมากินอาหารไทยมาเที่ยวหรือมาช้อปปิ้งในในประเทศไทยดนตรีไทยก็เป็น element ดนตรีหมายถึงดนตรีจากศิลปินไทยก็เป็น element หนึ่งที่เขาสามารถ แบบ เข้ามาสำรวจมาหาฟังแล้วมาชื่นชมได้อะไรเงี้ยครับ ก็ขอให้สนุกกับการเรียนวิชานี้สำหรับคนที่สนใจอย่างที่บอกอาจจะเข้ามาเรียนในระบบหรือไม่ได้เรียนก็ตามอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าสนใจเรื่องของการทำงานในธุรกิจเพลงเราก็สามารถลองหา อะไรที่มันดูใกล้ตัวหรือลองหาที่ที่มันฝึกงานบางคนมาจากอีเวนต์มาจากกิจกรรมเป็นแบบ staff คอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้ก็มีนะค่อยๆไต่เต้าทำงานกับศิลปินมามันก็ต้องไปคอยรับศิลปินไปคอยดูแลเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยอาจจะไม่ต้องเรียนโดยตรงก็ได้แต่ถ้าคุณมี sense แล้วคุณ พยายาม หาความรู้หาประสบการณ์หน่อยก็อาจจะสามารถเข้าสู่ธุรกิจในอนาคตได้เหมือนกันครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็ มีโอกาสไว้เดี๋ยวเจอกัน ถ้าพี่ไม่แก่ตัวไปซะก่อนก็จะยังสอนอยู่
ยังยังยังไม่แก่ครับอาจารย์ยัง
อาจารย์แก่ยังอาจารย์แก่ยัง
ยัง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 ครับยังครับ
เอายังแก่ยังเด็กอยู่แกล้งผูกไทยสีเขียวจริงๆอายุเท่าไหร่
ยัง ยังเด็กอยู่ เอ่อสิบสิบเก้าฮะยี่สิบปีนี้ฮะ
อ้าวอาจารย์ ครับ
ฮะ ก็อ่ะเดี๋ยวเอาเอาโทรแล้วฮะอาจารย์โอเคนะฮะ
เอาโทรเหรอ
<laughs> ใช่ฮะเอาโทร
ผ่านช่วง เอานี่ผ่านตอนฮุกมาแล้วเหรอฮะ
ใช่ฮะผ่านผ่านท่อนฮุกเรียบร้อยฮะตอนนี้เอาโทรแบบจะปิดจบแล้วฮะ อ่ะ ต้องขอขอบคุณอาจารย์ต่อพงษ์จันทบุปผามากๆนะฮะสำหรับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ทั้ง บทบาทการทำงานของอาจารย์ก็ดีในฐานะนักดนตรีผู้บริหารค่ายเพลงและผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารศิลปินนะฮะรวมถึงความรู้เกี่ยวกับ Artist Management และข้อคิดดีๆในวันนี้ฮะ และสำหรับใครที่ไม่อยากพลาด episode ถัดไปว่าเราจะไปเจอกับอะไรก็อย่าลืม กดกระดิ่งหรือกดติดตามแจ้งเตือนเอาไว้ไม่กดแจ้งเตือนหรือกดกระดิ่ง ติดตามเอาไว้นะฮะ ด้วยนะฮะ แล้วก็ <laughs> พบกันใหม่ใน episode ถัดไปสำหรับวันนี้ <laughs> ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ